สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋ากุชชี่นะคะ เป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยสำหรับรุ่นที่ยาย่าจะมาให้ดูในวันนี้นะคะ ก็คือกล่องสองกล่องนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งทำไมกล่องไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาคนละปีกันสำหรับกล่องสีเขียวกล่องนี้นะคะ ออกจากช็อปมาเมื่อต้นปีนี้นะคะ ก็คือปี ยี่สิบสอง นะคะ ส่วนกล่องนี้ก็คือตั้งแต่ปี สองสิบ แล้วนะคะ ต่างกันสองปีนะคะ แล้ววันนี้นะคะยาย่าไปเจอปัญหาอะไรมานะคะย่าจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปถึงปัญหาที่ยาย่าพบนะยาย่าขอรีวิวกระเป๋าสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าใครนะคะ ที่อยากจะทราบรายละเอียดของกระเป๋าใบนี้นะคะ เขามี detail อะไรบ้าง อันนี้ก็คือเป็นกุชชี่เป็นรุ่น Dionysus นะคะ เป็นไซส์ super mini ค่ะ super mini นะคะ คือไซส์ตรงนี้เขาจะอยู่ความยาวประมาณ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงค่ะ ความสูงอยู่ประมาณ สิบ เซนติเมตร และความหนาอยู่ประมาณ สี่ เซนติเมตรนะคะ ในกระเป๋าใบนี้นะคะ คือเขาก็ประกอบไปด้วย canvas นะคะ อันนี้ก็คือเป็น canvas หรือผ้าใบ ประกอบไปด้วยหนังกลับด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนังกลับสีน้ำตาลเนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นอะไหล่ ตัวนี้ก็คือทำหลอกๆไว้เฉยๆนะ คือเขาใช้งานไม่ได้นะคะ ก็คือพับมาแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังกลับนะ นะคะ นะคะ แล้วก็มีที่คล้องกุญแจนะคะสำหรับตัวนี้คือเอาไว้คล้องกุญแจ ถ้าเกิดว่าใครมีกระเป๋าที่คล้องกุญแจเราสามารถคล้องไว้แล้วก็คือเอาไว้ด้านนอกแบบนี้เลย คือห้อยไว้อย่างนี้ได้เลยนะ คือแต่แต่ส่วนใหญ่ย่าก็ไม่เห็นควรจะใช้กันเท่าไหร่นะคะ ก็เอาเก็บเก็บไว้ด้านในอ่า โอเค แล้วก็สายนะคะ สายของเขาพอดีย่าเอาออกจาก ย่าเอาออกจากตัวกระเป๋านะ อันนี้แหละคือปัญหาที่เจอ อันนี้คือเอาจริงๆกระเป๋าเขาน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแคนวาสด้วยแล้วก็ใบเล็กด้วย แต่หนักก็คือหนักหนักโซ่ สิ่งที่ยาย่าเจอนะคะกับปัญหาที่พบก็คือตรงนี้นั่นเองอ่ะเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวย่าจะซูมให้ใกล้ๆเลย เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม รอยถลอกค่ะ รอยถลอก นี่สองข้างเลย เห็นชัดนะคะ เห็นไหม ย่าไม่แน่ใจว่ากล้องซูมชัดไหมเนี่ยค่ะ รอยถลอก อ่ะ สองข้าง สองข้าง เพื่อนๆคิดดูว่าใบเนี้ยคือออกจากช็อปประมาณเดือนมกราคม มกราคมกุมภามีนาเมษา นี่เดือนเมษานะคะ เดือนเมษาแต่ว่าสภาพเป็นแบบนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เขาเกิดการถลอกก็คือเกิดจากการใส่โซ่ และอันนี้คือสะพายน้อยมากนะคะ สะพายไปเอาจริงๆคือแบบ ไม่น่าเกินห้าครั้งอะไม่น่าเกินห้าครั้ง แต่ว่าคือเจอเจอสภาพแบบหนังถลอกแล้วอะค่ะ ตัวนี้มันเป็นหนังเรียบนะคะ น่าจะเป็นเท่าที่ดู ยังไม่มั่นใจว่าเป็นหนังอะไรอะค่ะ แต่ว่าโดยปกติส่วนใหญ่จะเป็น calfskin นะคะ หนังลูกวัวตัวเนี้ย คือเขามีความบอบบางมาก พอเขาแบบไปโดนกับสายโซ่คืออันเนี้ยคือโซ่อะเราจะต้องคล้องไว้ตรงนี้นะคะ ย่าคล้องโซ่สายโซ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเวลาคล้องโซ่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ แล้วเวลาที่เราสะพายนะคะ คือเราสะพายน่ะ คือเราก็จะสะพายอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเวลาที่เราใส่ของไป เอาจริงๆ คือกระเป๋าใบนี้มันใส่ของได้ไม่เยอะอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นคือการรับน้ำหนักคือเขาก็รับน้ำหนักไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่เวลาเราเปิดปิดเข้าออกเนี่ย เอาจริงๆมันอาจจะมีการดึงนะคะ คือการดึงบ้าง ดึงหรือว่าเอ่อถูไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดเนี่ยค่ะ มุมถลอกตรงนี้นะคะ ซึ่งเกิดจากสายโซ่นั่นเองนะคะ เนี่ย สายโซ่ที่คล้องไปนะ เวลาใช้เราจะใช้อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆคะ คือเอาจริงๆใบนี้ราคาก็คือ สามหมื่น กว่าบาท มันไม่ได้มันไม่ได้ถูกเลยนะนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วเกิดเจอหนังถลอกแบบนี้คือมันมันรู้สึกแบบนอยอะนะคะ มันนอยแล้วมันก็รู้สึกไม่คุ้มค่าเงินนะคะ ฉะนั้นนะคะเพื่อนๆที่คิดที่จะตัดสินใจซื้อใบนี้นะคะ ยังไงย่าก็อยากให้เพื่อนๆนะคะข้อมูลเยอะๆ เอาจริงๆคือย่าก็ไม่มั่นใจนะคะว่าคือคนอื่นที่เขาใช้อะแล้วเขาเป็นไหม คือถ้าใครนะคะใช้กุชชี่รุ่นนี้อยู่นะคะแล้วเจอปัญหาเดียวกันกับที่ย่าเจออะอยากให้แบบคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยได้ไหมคะ จะได้มีความรู้สึกว่าเออเรามีเพื่อนนะ <laughs> คือคนอื่นซื้อมาก็เออก็เป็นนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าพอมันเป็นแบบเนี้ยคือภายนอกเขาไม่เป็นอะไรนะคะ ภายในเขาเป็นแบบเนี้ยเอาจริงๆคือขายต่ออะคือมันตกไปแล้วอะ และวิธีการซ่อมนะคะ วิธีการแก้ไขตัวเนี้ยร้านสปาคือเขาก็ทำได้ในเรื่องของการทำสีนะคะ คือต้องทำสีไปเลย เพื่อกลบกับรอยนั้นนะคะ แต่ถามว่าพอทำสีแล้วนะคะ เรายังคงใช้งานกับสายโซ่เขาอยู่ มันถูไปถูมาสีมันก็ถลอกเหมือนเดิม ฉะนั้นทำสปาสีก็ไม่ได้ช่วยอะไร แล้วทีนี้ย่าก็มีกุชชี่อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นไซส์เอ่อ Supermini เหมือนกันนะคะเอ่อกล่องเนี้ยคือมันเป็นปี สองศูนย์นะคะ สีกล่องมันก็เลยไม่เหมือนกัน ถุงผ้าเขาก็จะเป็นถุงผ้ารุ่นนี้ เอาจริงถุงผ้ารุ่นเนี้ยคือดูแบบดูไม่มีราคา <laughs> สู้ถุงผ้ารุ่นใหม่ไม่ได้นะคะ ถุงผ้าคืออันนี้ย่ามีความรู้สึกว่าเออมันก็มัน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 ดูดีอ่ะ มันดูดีกว่าอันเนี้ยเยอะเลยอ่ะสำหรับใบเนี้ยคือมันได้มาปีสองศูนย์อะและใช้งานเยอะกว่าค่ะเพื่อนๆ เฮ้ยแต่ มุมขอบมุมไม่เป็นอะไรเลย ขอบมุมยังคงสภาพแบบ ใหม่กริบอะ ทั้งๆที่จำนวนปีนะคะก็คือต่างกันตั้งสองปีนะคะ แล้วก็ การใช้งานเยอะกว่า ฉะนั้นย่าก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ใช้งานที่ ค่อนข้างแบบสมบุกสมบันนะคะ ก็ย่าอยากให้แนะนำให้ใช้เป็นหนังตัวนี้มากกว่า อันนี้คือเขาประกอบไปด้วยหนังนะคะ หนังทั้งใบเลย แล้วก็ด้านในนะคะเป็นแบบนี้ อุ้ยย่าเอาสายเก็บไว้ข้างในนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้งานนะคะ จะต้องเก็บสายเขานะ คือถอดออกมาเลย แล้วก็เก็บสายเขาไว้ในกระเป๋าเลยนะ ไม่อยากอย่าอย่าคล้องไว้ เพราะว่ามันก็จะเกิดทำให้เกิดเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยได้นะอ่ะข้างในนะคะ คือข้างในก็เป็นแบบนี้นะ เขาจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ด้านใน แต่ใบนี้เดี๋ยวนะ ใบนี้ข้างในเป็น อ่ะข้างในก็เหมือนกันนะคะ ด้านในเป็นไมโครไฟเบอร์เหมือนกันนะ ด้านในเป็น นะคะ คือรายละเอียด detail คือเขาจะเหมือนกันเนี่ยแหละ เพียงแค่ต่างกันที่หนังเท่านั้นเอง นะคะ ต่างกันที่หนัง และอันนี้จะมีคริสตัลประกอบประกอบไปด้วยคริสตัลด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีเพชร นะคะ ดูสวยเนาะ ส่วนราคานะคะ อันนี้ก็จะแพงกว่า แต่ว่าแพงกว่าไม่ได้เยอะเลยอะแบบพันพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเอาจริง คือตัวนี้คือได้ความคลาสสิก ใบนี้คือได้ความคลาสสิก คือถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบความเป็นกุชชี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะต้องใบนี้ แต่ก็ต้องรับได้ในความที่เขาบอบบางและก็หนังถลอกง่ายมากนะคะ ตรงด้านในเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือมีความทนทานมากๆนะคะ คือเขาเป็นหนังทั้งใบ ด้วยความที่ลายของเขาอะค่ะ ไม่ใช่หนังแบบเรียบๆอะทำให้เขาเกิดริ้วรอยได้ยาก และก็ เกิดรอยถลอกได้ค่อนข้างยากนั่นเอง อ่า ก็ลองไปตัดสินใจดูนะคะว่าเพื่อนๆอยากได้ใบไหน แล้วก็เพื่อนมี ลักษณะไลฟ์สไตล์ยังไงนะคะ อันนี้ย่าก็มารีวิวเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับน้ำหนักนะคะสองสองใบนี้น้ำหนักเท่ากันนะคะ น้ำหนักพอกันเลย ยังไงก็ลองไปตัดสินใจดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะย่าก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวย่าจะทำคลิปดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆตลอดเลย สำหรับวันนี้นะคะยาย่าไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ บ๊ายบาย